ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องโอเว่นเด็กกันตังทีวีนะครับ ก็สำหรับช่องเก่าหนูผม โทรศัพท์ของผมปังถึงก็ผมเอา เรื่องนี้ ไปซ่อมมาครับท่านผู้ชมเอาไปซ่อมมา จนก็ ผมเลยจำอีเมลกับนู้ไม่ได้ครับนะครับเลยช่องเขาช่องโอเว่นเด็กกันตังอ่ะคือไม่ได้จ่ายปอนนะครับนะ คือเอาจริงๆคือเอารักความจริงแล้วคือผู้ที่ติดตามผมมา10 กว่าคนนั้นนะ คือผมก็ดีใจด้วยคือแต่ผมก็ต้องมา สมัครช่องไหมครับท่านผู้ชมผมก็ต้องมาสมัครช่องไหม ที่ว่าผมมาสมัครช่องไหมนี่นะคือผมบอกไว้ก่อนเลยนะคือผมอ่ะ จะมีเมลกับงูไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้จดแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ เดี๋ยวก็มาติดตามผมกันได้นะครับนะ ในช่อง YouTube ไม่ก็มันคือเจอช่องว่าโอเว่นเด็กกันตังนะครับนะคือ ต้องเจมาบอกแล้วว่า คือผมอ่ะจำอีเมลกับงูไม่ได้เลยไม่ได้ อันปอน ผมก็เสียดายครับแต่ทำบุญใหญ่คนเยอะนะครับแต่ทำบุญราชจันทิพย์ที่ผ่านมาแล้ววันที่17นะครับนะ แต่วันช่องวันที่ผ่านมานะครับคือตัวทับแบบนู้นความพุ่มปังคือไม่ได้ใต้คลิปนะครับนะ ครับไม่เป็นไรครับ คอยว่ากันไหมนะครับนะ คอยว่ากันไหมครับ ครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้อง ก็ตัวลาไปก่อนนะครับนะกาไม่มีอะไรมาครับผมเกมมาบอกว่าผมอ่ะ ไม่ได้ ใต้ วิดีโอเลย โทรศัพท์เครื่องรูปปังครับ ไม่มีอะไรมากนะครับนะการสำหรับวันนี้ครับผม ก็ตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ